เราต้องทำอะไร
เฟรมวะเนี่ย 50เฟรม เราต้อง
ได้เลยเบียร์
แล้วไงต่อ
เอ้ย
เช็ดเควาร์ปได้มานี่เลยอ้า
กูถือมึงแล้ว
บิดีบิดีดมดม
เบียร์ ไปโน่น
โคตร
What the hell มาร์คโรเบอร์
เบียร์
โอ้
แล้วมึงตกได้ไงเมื่อกี้ มึงตกได้ไง
พี่ What the hell What the hell is that
What the hell
What the What the hell
What the hell is that
โอ้
โยนเหรอโยนเหรอโยนเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่อย่าโยนพี่
โยนกูเหรอ
โยนโยนเราตกดิ
อย่า
เฮ้ยโยนเหรอ
อย่าโยน
เฮ้ย
จะได้ไม่เยอะผมจะได้ไอ้นี่แล้ว จะได้
ขึ้นมา
เรายังทำด่านแรกไม่ได้ได้ไงเบียร์มานี่มานี่
ไป เดินไม่ได้
ฮะ อ๋อ เบียร์เราต้องสลับกันเบียร์เราต้องสลับกันเบียร์โอ้
20วิ
เรากูต้องวางมึงที่นี่ กูวางมึงไง
เออ
What the fuck is Goodbye ครูพี่แลนไปแล้ว
เฮ้ยนั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไรก้อนเมฆ
ฮะ
นั่นอะไร
กูอยากโยนมึง
กดตัว E ผม
อ่ะ
ว้า อี
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวกูไม่บิดหรอก กู
ไม่มี
ไม่บิดหรอก
ไม่มี
วิ่งมาวิ่งมา
20 วิ
กูต้องยกมึง
Yes go go ไปกดปุ่มไปกดปุ่ม
อุ๊ย
ไปไปไป
逃げるんだよ
8วิ
เบียร์
7วิ
จะต้องไปให้ถึงเบียร์ ไป
เฮ้ย
เออนั่นไงมาพักไปพักไป
ปุ่ม เราก็พากลับ
เราทำไงอ๋อกูต้องวาร์ปมึงเบียร์โยนกูไป
เราก็โยนไป
เออ
ไอ้
เออ
หา
กูกระโดดได้นะ กูกระโดดได้นะ ข้าจะไม่ถูกลงโทษเพราะอย่างนี้
แกทำอะไรลงไป
เราไป
<laughs> แล้วไม่ทะลุไปอีกฝั่งไง
ปีนป่าย
กลัวละ อีกมากลับมาตรงนี้เลย
ผมพี่ต้องโยนผมหรือเปล่า
ไอ้สัส
ใช่พี่ต้องโยนผม
โอ้
ไม่จะต้องไปยังไง
เราตามมาทันแล้วนะเร็วๆ
มึงอ่ะหยุด
เล่นปกติดีกว่า
Let's do this
เชียเกือบตก
อันนี้อะไรวะ
สวัสดีเบน
เอาพี่ยังไงอ่ะ
โยนสีฟ้าลงสไลด์โยนกูโยนกูเบียร์ ที่แมป
ผมจะต้องหา
ไปเลย
นี้
ทาง
แค่ทีมละ2คนใช่ไหมใช่2คนอะไรวะเบียร์
ขึ้นไป
เบียร์โยนไปเลย
กูขึ้นไปไม่ได้มันขึ้นสูงเกินไอเบียร์ มันสูงเกิน
ก่อนเดี๋ยวพี่แรงได้เจตนา
จะทำไง
โยนเข้าไปเลย
เฮ้ยมึงยกกูเหรอยกกูเหรอเบียร์ มึงขึ้นมาบนนี้เรายกกู
จะ
แล้วมึงกระโดดโยน
มา
โอ้โห
กูแต่พี่โยนเองไปตรงที่เบียร์อยู่
ยังไง ตรงแพลตฟอร์มสีขาวสีฟ้านั่นเหรอ
เฮ้ยต้องได้ดิ
เออเบียร์มึงกระโดดมันเมื่อกี้ เบียร์กูว่ามึงทำเราพลาดนะ
ไปเอา แล้ว
เพราะว่ามึงทำเรา
เปิดกดปุ่ม
เออ
พลาดนะ
ลง
เฮ้ยใกล้ผ่านแล้ว
พี่แลนมานี่พี่แลนพี่แลนมานี่
ไอ้เหี้ยเชี่ยกระโดดลงด้วย
อันนี้ต้องกดอะไรกดทำไมเพื่ออะไร
Let's go เบียร์กดเหรอ Let's go ไอสัตว์เอ้ย
กูต้องพาพี่กระโดด
Oh no
ก็ได้
เอ้ย
อ๋อลืมผมว่าพี่ลืมกดปุ่มสีน้ำเงินนะ
หรือว่ากูต้องโดดไปวะ
น้องโดดไปพี่ฮะ
เออพี่ปล่อยเองงง
เออใช่ไหมได้เอ้ยผิด
โยนไปเลยโยนเลย ดึงผมขึ้นมา เออ
อ๋อกดข้างบนเบียร์กดมาข้างบนกดมาข้างบน
อ๋อข้างล่างข้างล่าง
อ๋อ
เออ แล้วกูกดสีขาวแล้วไงต่อไปเบียร์ไปเบียร์
แลนขึ้นไปเลยพี่แลน เดี๋ยวผมต้อง
ดึงดึง
อุ้ย easy easy noob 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 เอาพี่โยนไปเลย
เฮ้ย
โอ้โห
เล่นยังไงอ่ะว้า
กลับมาก่อน
อย่าฝั่งนู้นไม่อย่า
กดอีกปุ่มหนึ่งสิว่า โอ้โอ้
เห็นอะไรนะ
No no
เมื่อกี้พี่มองไม่เห็นจริง
ไม่ทันด้วย
พี่เบียร์เหมือนจะเดิน
ผมว่าพี่แลน
อุ๊ย
ไอ้สัส
เออ
พี่วีไม่โดดเลย
เดี๋ยว
อันนี้
พี่ไป
โยนไปนู่น
อะไรวะ
ดิบูพี่กระโดดไปไม่ได้
โยนไปนู่นสีม่วงสีม่วงสีม่วง สีม่วง
เป็นบล็อกสีแดง
สีม่วงเบียร์สีม่วงโยนกู โยนกู
ว้า
สีม่วงฝั่งโน้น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 ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งขวาไม่ฝั่งขวาฝั่งขวา
แล้วไปไง
เอ้
ตก
ย โยนเลยพี่
กู
เอ้ย
กดแล้วกู
แล้วไม่ ได้งงเลย
เย้
ไปหาหนึ่งหรือเปล่า
เบียร์ ก็มึงโอเคไหมเบียร์
มันบล็อกสีแดงอ่ะพี่ต้องพากูไปกูเห็นปะ
ก็มึงไหวไหมเบียร์
ไป พี่
เมื่อกี้ผมเห็นล่าสุดก่อนเขาจะปิดแชร์หน้าจอเขามีปิงที่เก้า
ก็มึงไหวไหม
เลยพี่ก่อนเขาจะปิดแชร์หน้าจอเมื่อกี้เขามีปิง9,000 พี่
เฮ้ยผู้
Oh my god
อ้าว ทำไมไปไม่ได้อ่ะ
ไอเบียร์หายไปไหน
มันเป็นเลเซอร์
มันบล็อกสี
ปิงกันนะมาแล้ว
เอ้ย
กูเดาที่หัวปิง
โอเคไปก็
มันยังปิงอยู่
แล้ว กดสวิตช์เร็วกดกลับไปมาดิ
ไอเบียร์มันอยู่ไหน โอ้ย มึงทำไมอยู่นู่น
speedrun ตื้อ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 
เฮ้ยทันอีก มึงปล่อยกู มึงปล่อยกู ปล่อย
ว่าต้อง
เบียร์
เฮ้ย
ว้า
เบียร์
ภูไม่เห็นใช่ไหมภูไม่เห็นเดียว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ชี้เดินมา
ทำไมมันไม่ชนใครเออ
Why?
เกมนี้มันนูบ
เบียร์
เฮ้ย
The fuck
กระโดดโยน
โอ้ไม่
โอเค
วับกลับ
ดีแล้ว
โอเค มายกกู
ลงไปภู มันไปไม่ได้
เอ้า
ฮะ
ภู
วิ่
โอ้โอ้ no
มันมีช่องไฟฟ้าให้ภูรอดตัวไปอยู่
เบียร์
ใช่
พี่ต้องไปอีกนะ
ถ้าถึงครับ
แต่ผมโยนพี่
เออ
เบียร์เบียร์
จะกระเด็นหนาไป
เบียร์ กลับเราไปด้านหลังด้านหลังเบียร์เบียร์
เราก็ต้องผ่านภู
เออ
เดี๋ยว ลง
พี่แล้ว
ภูไม่ยอมยิงเลยเนี่ย
Let's go
เล่นยังไง
เบียร์คิดว่ามันทางไหน
เป็นยังไง
No
ไม่ใช่ทางนี้อีกทางทางนั้นแหละ
No
อุ๊บ เดี๋ยวตีน
อือหือ
พี่ต้องไป
แล้วทางนู้นล่ะ
ตรง
เรา
ทางนู้นอะไร
นี้พี่ไปได้
ตรงนี้
พี่แค่เหยียบทางให้พี่หน่อย
เอ้ยฮาว เกิดอะไรขึ้น
โย
โย
แล้วอีกทางคืออะไร
อุ๊บ
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์ ทางนั้นไม่ใช่หรือเปล่า No ไอ้ยสีฟ้าสีขาวเบียร์ไม่แค่สีขาวไม่แค่สีขาวเบียร์เบียร์ไม่แค่สีขาว
เฮ้ย
มันนับเวลาอะไร
ถึงแล้ว
ไม่รู้ทางนี้ไม่มี นี่คืออะไร ไปไปสาวิสาวิ
เฮ้ย
ไปกูรู้สึก
โอ้
no
หมด
กดอันนี้แล้วไปอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ไปอีกฝั่งไปอีกฝั่ง ว่านะ อ๋อต้องสีขาวก่อนต้องสีขาวก่อนหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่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 
เป็นไหม เป็นเจ็บ
เอ้ย ทำคุยเขว
มีถ้าเราซื้อของแล้วถ้าตายหายปะ
หืม
เออ
ไอ้เบียร์
ซื้อของตายหาย เกมนี้มี rebirth พี่
เออ my god
ASMR คนเล่นเกม
กดนี้เรารีบไปรีบไปสีขาวรีบไปสีขาวเบียร์
สีขาวฝั่งไหน
ฝั่งข้างหลัง ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายตรงนี้
แล้วกระโดดลงไป
รีบไปรีบไป โดดลงไปตรงนี้ เรารีบสลับกันสลับกันสลับกัน no เราต้องฆ่าตัวตายไหม
เฮ้ยเราต้อง โดดไปเลย
โอเค คราวนี้เราต้องกด
แปดเจ็ด
สีม่วงเหรอเช็คเวลาสีม่วงหน่อย
เข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เช็คเวลาสีม่วงหน่อยโอเคสีม่วงมีเวลาเยอะอยู่ เออ เกือบไม่รอด
อีสีอีสีนูบ
โอเค กูต้องโยนมึงไปฝั่งนู้นอย่า
อ่าฮะ
อี
โอเค กด กูกดนี้อ่ะฮะ โอเค warp กลับมา ใครต้องยกใคร ใครต้องยกใคร
ยังไม่ต่ออีกก็ว่ะ
ต้องยกกู ยกกูโยนฝั่งนู้น
ครับ
โอเค เรา warp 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 โอเค ไป
Go go go.
let's go let's go
บัส
เฮ้ยสวัสดี